สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอรถขุดราคาถูก 2 คันครับ คันที่ 1 เป็น Kobe SK 60C ครับ แล้วก็คันที่ 2 เป็น Cat 306D มาชมคันแรกกันเลย คันนี้boom arm ยาวตักขึ้น 6 ล้อได้แน่นอนครับ ได้ตู้เก๋งไปเลย สภาพสวยเดิม แล้วก็ control เป็น control สั้นระบบน้ำมัน ช่วงล่างใบดันมีมาให้ครบเรียบร้อย track เหล็กความกว้างอยู่ที่1เมตร95เซนครับ สามารถขึ้น 6 ล้อได้ ดันดินปรับเกลี่ยพื้นที่ต่างๆ ลุยงานได้ดีเยี่ยมเลย ในส่วนของภายในก็เดี๋ยวผมเปิดให้คุณลูกค้าได้รับชม ภายในประมาณนี้เลยครับ control สั้นหน้าปัดดิจิตอลแล้ว ตัวบังคับใบดันอยู่ทางด้านขวามือ สวิตช์กุญแจต่างๆ ก็สภาพเดิมทั้งหมดเป็นรถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย คันนี้ราคาเบาๆไปเลยครับ เพียงแค่ 359,000 บาท เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผมรีบจองได้เลยสำหรับคันนี้ไซส์ 6 ตันเลยทีเดียว คันต่อมาเป็น Cat 306D ขนาด 6 ตันเช่นเดียวกัน boom arm ยาวตักขึ้น 6 ล้อได้ครับ มีลายแยกไปพร้อมเลย แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างเป็น track เหล็กมีใบดันมาให้ครบ ความกว้างอยู่ที่1เมตร95เซนเท่ากับตัวโกเบเลย body สวยครับ เป็นเหล็กทั้งคันก็ ตู้เก๋งนะครับ สภาพเดิมๆ ภายใน ประมาณนี้ครับ control สั้นน้ำมันเหมือนกัน ใช้งานง่ายครับ แล้วก็เป็นรุ่นตลาดรุ่นยอดนิยม 306D ก็เป็นไซส์ขนาด 6 ตันนะครับพาวนชมด้านหลังนิดนึงครับ ฝาเดิมๆหมดสีสันเดิมสวยงามครับ เครื่อง4สูบก็ เครื่องเดิมครับ มองหารถ ใช้งานอยู่มาดูมาชมได้ครับ ด้านข้างก็เป็นถังน้ำมันดีเซลถังน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ฝั่งนี้ครับ คันนี้ราคา เบาๆเช่นเดียวกันครับคุณลูกค้าผมวันนี้ผมเสนอขายเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียง 359,000 บาท เช่นเดียวกันสำหรับ Cat 306D ก็ชอบคันไหนมาก่อนเลือกก่อนได้เลย ฝ่ายขาย 0616960160 นะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เข้ามาทดลองขับได้ ไม่มีค่าใช้จ่าย มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ